สบายดีป้าลุง
บอกให้มึง
สบายดีสุขุทุกคนสมังสบาน
สบายดีพี่น้อง
ในตลาด
ไม่กะเพิ่นกะกินข้าว
สวัสดีค่ะ
เที่ยงค่ะ
สบายดีพี่น้อง
สบายเดียนสองน้องดำ
สบายดีพี่น้องสบายดีฐานเดียว
อ๋อ
ใส่น้ำเกลืออยู่
ป้าอันนี้นะป้าคลองได้มาใส่บ่
อาเซ
เออว่าไงเออปลาเซปลาเซ
อุ้ยเพลง
คุณอาซื้อมาเลยกับไปซื้อมาเลย
ไม่ก็
หืม อืมแม่นสบอ
โดย
ปลากูยัน
ของกินกับแกงหน่อไม้
มันคือยังใหม่ๆอยู่จ้ะ
ร้อนกับปากกูเด้
อาเซ่ต้องพีทเนาะ
ลุงเอ้ย ตำหูกับเบิร์ดแก้วแล้วก็
เนาะคือดูใหม่ขนาดนั้น
แกงเห็ดปรุงเลย
แกงหน่อไม้ห่อนๆพี่น้องเอ้ย
ร้อนๆเลยอ่ะ
กินหน้าแล้วบ่ดำบักตุหั่นน่ะ
โคซิเอากินเหรอ
มีกันเลยมาทอดน้ำมันกับเธออย่างพี่น้องค่ะ
กระเทย
อิ่มมาแล้วก็เธอเอง
เอิ้นว่ากระเทย
มัน
เพื่อนข้าวโพดลงเอามาต้มกินเองนะหนู ลูกสาวน้อง
เพลงสิบ่เข้าเนาะ
เอาคุณเอาเพลงนั่นน่ะ
กูหลาแบบกูน่ะ
ยังก็เพลงยังก็ทรงน้องเรียครูเนาะ
กูกินน้ำหมู
เอาเดี๋ยวน้อง
อ้าวยาเลย
ไปเอาอยู่ห้องน้ำ
เนาะ
อย่าเรียบไปก่อนแล้วคนนึง
มีบอลก็อยู่
นี่ของหนัง โอ้ยขี้
อีพอว่านั้นเพื่อนคุณให้ลงไปเล่นน้ำอยู่
โอ้ย
จะสร้างเนาะ
โอ้โหเชฟมา
จะสร้างเนาะ
เฮ
มันจะสร้าง้แฟนเสือดิ
ย อืมอืมอืม
โอ้โหเสื้อ โคตรตะโป่งเลย
ฮะ
ปิดประตู
จะเพลงยังตุ้ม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 ก็แห้งเพราะ
ตีตกดำมันไม่พูดเลยพี่
คนละที่ แต่ไม่เข้าหลัง
เอาบอกคนสิลองให้ฟังไอ้ดำ
ลองเลย
จนเหนื่อยจ่อง
คันลองชดติไม่ติดนะฮะ
มันจะเคยโลกได้เห็นตีลิขสิทธิ์
ว่าพิษขอยสิฮ้อนให้ฟัง
อืม
มาเลยปิ้งปลาโอ้จะตกแล้วนะ
ปลาสิบิน
ขออนุญาตเลยกระเทยฮ้อนเลยปติด
ฮ้อนค่ะ ร้อน
มันคือจอกเสนะ
เลยแกงมากินแต่ตอนเที่ยง
เพียงแค่นั้น
ฮ้อนฮ้อน
มาเด้อพี่น้องแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้กินกับผักกะหล่ำ แต่เคย
บ่มีไปเคย
หืม
บ่มี
ช่วยบอกกูที
บ่มีดอก
ใครพาทำ
บ่มีหรอก นะ
สูตรใหม่
สูตรใหม่ สูตรเด็ดกว่าเดิม
น้องดำบอลพายประธานเมื่อวานเนาะงามหรือเนาะวิวเนาะ
อุ้ยคักคัก อุ้ย
ใส่
ใส่หมด
แค่แต่มันหน่อยนะดำ
หมดมื่นตาลงเฮงกะคัก
ถ้ามันผู้บ่าวใหญ่เนี่ยผู้ใหญ่โอ้ย
โอ้ยข่อยอยากให้จับไปเห็นอยู่บนหนึ่งเด้นะเอ้ย
วางได้
เห็นเป็นกระตุกเลย
ซุยวะ
มันคุยตัว
เห็นคักเห็นแน่
หาอยากไปเล่นซุยบ่เคยไป
ได้บ่ดำ
ไป
ประตูตะตะ
เฮา
นะ
บ่เคยไปดอกอยากไป
พากระเทยไปโดดน้ำหาผู้ชายนะ
มันก็ชวนระบามันไปดิ
เมื่อไปผูกให้อัน
จับที่น้ำก่อน ดูก่อน
ใส่น้ำเกลือ
เขาสิด่าหน้ากับอันนี้ อืม ไปจนใส่สโลม
สองทีสามทีวะ
อืม
ก่อนสิได้ก็มาจ่ายค่าน้ำเกลือก่อน
500เลยเหรอ ขาน้ำ
65,000
ปุ๊บ 15,000
ไปแล้วไปแล้วไปก่อน
15,000เลยเหรอ
วันนี้ได้นอนแล้วมา
บ่มีโลกก้าได้มื้อนี้มื้ออื่นมันสิดำนา
คือนิ่งน้อย
ดำนาก็บ่ยากของมันน่ะ
เอากระโดดมาแบบนี้
คนเยอะแยะ
ปูนเต็ม
นี่เราจะมา
ดำไปนะแม่เมื่อดำนานะบ่มี
เล่าลกกะ
น้ำเมียเลยเหรอ
หน้ามันก็ดำคือกัน
เมื่อถ่ายคลิป
เมีย
เฮ้ย
คำผู้แลสิเมื่อ
พอ200แล้วนี่นะ
เขาจะบอกว่าเห็นไอ้บิ่งดำหน้าบ่ เบิดก้าแล้ว
บนน้ำ
อุ้ยเดินนางแบบเพียงแต่อัน
ซีแพค
สีแฟก
โอ้ยพี่น้องจ๋าเพราะว่าหุ่นดีกันนะนี่
ใหญ่มันใส่ลำลาบไปอยู่เลย
เออ
มันสะ เนาะ
บ่ฮอด
อืม
ใส่สนิกตินี่บางทีพูดพูด
นั่งไปตาม
ใส่ดีๆในเด้อชินค่ะ ชินคุณน่ะ มันจะหล่นลงแล้ว
นี่คน เลย
ไว้น้อยมือนะ ใส่ขาอย่างนี้นะที่เอง บ่ที่อันนี้นะที่เข้มนะเจ็บบ่
สีขาวนี่เหรอวะ
ที่ขาวนี่
เฮ้ไปลงสิ
อู้ฉันเจ็บดีซะนะ
อุ้ยเอียงหล่น
โอ้
เหลือคนเดียวกิน
อีโนมาทางหน้าไม่เอาหน่อยนะ
คนมันลายเลย
เหลือคนเดียวกินแบบนี้
เจ้าแต่นี่บ่
8 นาทีกว่าๆก็พอได้ดำ
แห้งเข้มยังบ่เจ็บแห้ง
ห้ากะเจ็ดห้าบ่ห้ากะหา
เอามา
โอ้โห ปิ้งปลา
เอาสำลีใส่
อืม
ตำหมักแตงเลยอะ
อืม
แกงหน่อไม้
อืม
โอ้ยเสียดายมักเสียดายมักเล่นนี่เด้
แจ่ว แกงเห็ดแต่โปกเมียน
กิน
เพิ่มผิวก่อน ซ่อนหนูอยู่ไส
ซ้อนเหรอโอ้โห
ร้อย
นั่นแหละ
เพิ่มพิว
อันเขาบอกคลิปอ่ะเขาคือว่าเจอำมาลา
ไม่ใช่
เล็กสุดนะ กับผมเนี่ย
อ๋อ
สุดแม่
อันนี้ชุดคุณแม่ค่ะ
บ่แมน เจอำมาลาพี่น้องสุดของเจอำมาลาให้นางมา
ชุดของคุณแม่อมราอำให้หนูค่ะ
ไปขอคุณแม่มา คุณแม่สงสารก็เลยจัดให้ลายสุดอยู่
ห้าสุดเลยเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยไป
ห้าสุด
เป็นไง
ห้าสุด
กินน้ำมาเยอะ
ฮะ
มาจับแล้วมันบอกว่าใบหน้าไม่ตรงมัน
อืม
กินน้ำมา
เขาก็ใส่สแกนใบหน้าเหมือนเดิม
บางด้านมันกะทีกูจะเบิดคืนโอ้ย
นั่นมันบอกว่าใบหน้าไม่ตรง
โอ้ยเขานอนนะเขานอนจุ
น้ำมึงเห็นเทียงนะสะ
อยู่วังเก่า วังไพ่ไหม
เอ๊ะเอามาเผาอีกบ่
มึงมาสิเบนเมื่อนั้นได้ยก
ไม่ถูกเลย
เห็นอะไรยังเอาได้
เจ้าทีขี้ทีโพด
เอา
เพราะว่าเป็นหลายมันเป็น
มา
มื้อนั้นเขาเห็นปลาค่อเลี้ยงลูกตะบอกไงสำแขนได้ไอ้ดำ
ยา
มาดามเห็นอะไรยังเอาได้
ก็บ่ได้เอานะบ่ได้ได้มันพอโตหนึ่งก็บ่ได้
ปกติเด้
ปกติก็ได้ด้ามละโตสองโตก็ขึ้นเมื่อกิน
เพื่อน้องบักดำหนังห้อยสลีลายจังแท้
หลายเสีย
ลายบอ
เต็มอยู่
ให้บักร้านกูงมมาให้ต้มอยู่เด้อ
มันหักอยู่พื้นดินบุญไม่บ่มี
น้องในห้วยนี่นะตัวไทยหน้าสีดำนี่นั่นแคมห้วยนี่นะ
ยายเขียวเป็นสาวแล้วก็ เปิดตู้
มื้อนั้นหนูเห็นปลาค่อใหญ่ปลาค่อเลี้ยงลูกไหม
พอดามอยู่ซันเดยวนี่
ดำ หลองน้ำ
นี่
สีขากันอันนี้บ่
หลองน้ำและนี่
อืม
นั่งเบิ่งนะ
ไพ่อันผ่าน
ดำมึงปิดคลิปแล้วมึงโทรถามมันเด้อ
ในเงิง
ใช่ว่าจะสิมานะอืม
ไป
สวย
เจ้เออ
ตาที่ไม่ต้องมาใกล้กู ข้ามจะกูเนี่ย
มันสิมารอบเก่าบ่จ๊ะ
ไปกินข้าวหุงกับบักอันบักเต้มาตำลำบวงกันก็ไม่เผา
ตำบวง
กินนั่นข้าวหุงไงกับต้มไข่ ที่แรกว่ามาเปิดค่อยให้เบิ่ง
ว้าย
โอ้ยบักสารเผือกมึงเอ้ยเปิดไปมันก็ยังจะนั่งนะเนาะ
มันมีอยู่บ่
ฮะ
มันมีอยู่บ่
ดูเลยค่ะ
แล้วแต่มาเปิดมันไม่ได้เปิดอะไร
บทแล้วเด้อ
มันบ่ได้มีไหนเตะ
กินในคำหนึ่งกูก็เสียดปาก ใส่ปากกู
แซ่บพี่น้อง
แซ่บรั่วเลย
แต่แกงเฮ็ดเถ่าแซ่บกว่า
แกแค่เท้า
อืม
แกงเม็ดเถานี่ตอนใหญ่ๆเลยเยอะๆปรุงมาวันนี้เฮาก็สิได้
กำลังลงฮอด142
ไว้อยู่ได้ว่าหวดก่อน
อำลาพาจากไว้เพียงเท่านี้มาปรุง
ฝากเบิ่งฝากส้มซองน้องน้ำเป็นเด้อปะลุง
อ้าวหวดก่อนใส่เก้าโมงนะแคท
ฝากเบิ่งฝากส้มซ่องน้องดำนั่นเลยปร
เบิดเท่าไหรุเบิดจะโมงวะ
งขอบคุณลงหนาไปแล้วสบายดี